วันนี้นะคะก็มาอัปเดตเรื่องสุขภาพกันอีกแล้วล่าสุดเนี่ยก็คือป่วยไม่สบายบ้านหมุนเขาก็จะเรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันบ้าง หินปูนชั้นในหลุดบ้าง มาเล่าถึงอาการให้ฟังก่อนละกันนะคะ อาการแบบเนี้ยมันใช่บ้านหมุนหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วไม่ใช่บ้านหมุนมันคือโรคอื่น ซึ่งไปตรวจต้องไปตรวจอย่างอื่น อาการเริ่มแรกของเราค่ะเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเราลุกขึ้นจากเตียง พอลุกปุ๊บ อยู่ดีๆก็ไปเข้าห้องน้ำแล้วโลกมันก็หมุน กลับอย่างนี้เลยรู้สึกว่ามันไม่ไหวมันเวียนหัวมากเลยอะมันมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน แม่เราอะเขาเคยเป็นหินปูนชั้นในหลุดเขาเหวี่ยงแบบสุดๆเลย ต้องไปโรงพยาบาล แล้วหมอเขาก็จะจับเหวี่ยงหัวไปมา ตอนนั้นเนี่ยแม่เราอยู่โรงพยาบาลประมาณสัก สามถึงห้า วันได้ มันจะต้องแบบทำกายพงกายภาพยาด้วยนะคะกว่าจะหายมีอาการเดินโคลงเคลงแทนที่จะเดินเดินแล้วแบบเดินแล้วมันปกตินะคะ มันก็จะเป็นคล้ายๆภาพซ้อน แล้วก็เดินแล้วโคลงเคงเหมือนอยู่ในเรือ ปวดคอตรงนี้ด้วยนะคะ คอบ่าไหล่เนี่ยปวดไปหมดทุกส่วนเลย หรือว่าเราจะปวดคอบ่าไหล่มันทำให้มึนทำให้ตึงหรือเปล่า เพราะว่าเจ็บตรงช่วงเอ่อท้ายทอยพยายามแบบไปนวดไปนวดมันก็เหมือนจะดีขึ้นแค่คอหายเมื่อย แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็ยังเดินแล้วงงอยู่ แล้วก็จะมีอาการที่ว่าเราไถมือถือเนี่ยหยิบมือถือขึ้นมาแล้วไถฟีดพวกแบบ Facebook อะไรพวกนี้นะคะไถไถไถไปแล้วเกิดอาการตาลายหนักมากเป็นอยู่ประมาณสักเกือบสิบวันสงสัยแล้วว่าเราเป็นอะไรนะทำไมมันเวียนหัวจังมันเหมือนบ้านหมุนจังก็เลยไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่งหมอเขาก็พูดขึ้นมาว่าเป็นค่าโซเดียมหรือเปล่าว่าถ้าเกิดกินเค็มเนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดน้ำในหูไม่เท่ากันได้พอรู้อย่างนี้แล้วนะคะหมอให้ยาไปกินนะคะแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์อะไปพบคุณหมอที่เป็นเฉพาะทางอีกทีหนึ่งค่ะด้วยความร้อนใจเรายังไม่หายเลยแบบผ่านไปวันสองวันมันก็ยังมึนหัวอยู่ก็เลยเปลี่ยนโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลอีกที่หนึ่งจากที่หมอคนแรกเลยอะค่ะที่เป็นหมออายุรกรรมว่าเออเรากินเค็มหรือเปล่านะคะช่วงนั้นบอกตามตรงว่ากินเค็มหนักมากเออมีทั้งแบบเป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะใส่เครื่องปรุงดูค่าโซเดียมอะค่ะเราลอง search เน็ตดูนะคะค่าโซเดียมเนี่ยเขาบอกวันหนึ่งเนี่ยไม่ควรที่จะเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะหมายความว่าปริมาณโซเดียมแค่ในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปห่อเดียวนะคะที่เป็นผงผงชูรสอะนะคะก็ปาเข้าไปพันสี่แล้วนะคะซึ่งมีความเยอะมากๆตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็เริ่มที่จะปรับอาหารการกินมากขึ้นก็คือพยายามลดความเค็มลงแล้วพอเราเปลี่ยนไปโรงพยาบาลที่สองสอบถามอาการทุกอย่างเลยว่าเรามีอาการใดๆอะไรบ้างแล้วเขาก็จับเราเหวี่ยงหัวแบบอย่างเงี้ย จับเอียงหัวไปไปมามาอย่างนี้นะคะ เพื่อเหมือนเขาบอกอาจจะเป็นหินปูนหรือว่าอาจจะเป็นน้ำในหูหรือเปล่า จับเราไปทดสอบเสียง คนที่เขาทดสอบเสียงให้ค่ะ เขาก็จะจับเราเข้าไปอยู่ในห้อง แล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆที่ครอบหูนะคะ แล้วก็มีเป็นปุ่มกด ถ้าเกิดเราได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดอย่างเงี้ย เวลาพอเราได้ยินปุ๊บเขาจะกด เขาก็จะเปิดตั้งแต่เสียงเบาจนถึงเสียงดัง เสียงเบาบางทีแบบเบามากๆเลย เราก็กดกดไปแบบบางอันแบบเอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะ จะเรียกแบบกันว่าแบบเหมือนปุ๊ดปิ๊ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กดไปเอ่อทดสอบตอนนั้นอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เลยออกมา หมออ่ะเขาก็จะจับเรานอนลงขึ้น แล้วก็เอียงหัวไปมา ก็ทำอยู่ประมาณสักสองสามครั้งนะคะ หมอก็วินิจฉัยออกมาว่าที่เราทดสอบเสียงเนี่ยคือได้ยินตามปกติ มันก็จะมีอีกท่าหนึ่งท่าเท้าต่อเท้า เป็นแบบอย่างเงี้ยค่ะ เท้าต่อเท้าต่อเท้าเดินอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าเราเดินถูกต้องตรง เดินตรง เดินได้ ปากไม่เบี้ยว หน้าไม่เบี้ยวนะคะ อันนั้นอ่ะมันไม่ได้เป็นโรคเกี่ยวกับทางสมอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับทางหูเนี่ยแหละนะคะ ตอนนั้นหมอก็ให้ยามากินนะคะหนึ่งก็คือ Betahistine นะคะสองเป็นเอ่อ Stugeron อะไรสักอย่างนะคะ ตัวที่สอง นะคะ ตัวที่สามเป็นยานอนหลับ ตอนนั้นอ่ะเรารู้สึกว่าเอ๊ะแบบจำเป็นต้องกินยานอนหลับด้วยหรอ เพราะว่าไป search ดูแล้วมันอาจจะมีการแบบติดยาเกิดขึ้นได้ ก็คือเขาให้กินสามมื้อนะคะ เช้ากลางวันเย็นหลังอาหาร ไม่ได้กินยาก่อนนอน มันก็ทำให้ง่วงอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ายาที่ชื่อว่า Stugeron อะไรเนี่ย ก็คือเป็นยาที่ทำให้แบบง่วงนอนอยู่แล้วปกติ ก็คือมีอาการแบบง่วงทั้งวันเลย กินยาไปทั้งหมดสองอาทิตย์ก็ยังไม่หาย ก็ยังมีอาการวิงเวียนหัวอยู่ หมอบอกจะต้องทำกายภาพไปด้วย มีการเอียงหัวเอียงคอ เดี๋ยวจะทำสาธิตวิธีการทำกายภาพให้ดูตอนหลังแล้วกัน กายภาพตอนแรกๆอ่ะ คือมันเหนื่อยมาก คือแค่กอกตาไปมาเนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบตาเหนื่อย เขาบอกว่าหนึ่งคืองดเค็ม สองคือจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ มีหน้าเขาถึงให้ยานอนหลับมานะคะ แต่ตอนนั้นเราก็มีความแบบดื้อไง ก็ไม่กินยานอนหลับนะคะ เขาบอกอ่ะให้นอนให้เพียงพอนะ ตอนนั้นเราไปหาหมออยู่สองอาทิตย์ด้วยกันนะคะ แล้วก็ไม่หายสักทีมันก็ยังเป็นอยู่ มันอาจจะแบบดีขึ้นบ้างเล็กน้อย แต่ว่าสุดท้ายมันก็กลับไปเป็นเหมือนเดิม ก็เลย ไปหาหมออีกรอบหนึ่งนะคะ หมอก็โอเคจับเหมือนเดิมเลยเหวี่ยงไปมาอย่างหนึ่งนะคะ ที่เขาให้ทำก็คือเขาจะมีปากกาหรือว่าแบบเป็นแท่งๆเลยอย่างเงี้ย หรือว่านิ้วหมอนะคะ แล้วให้เราอะจิ้มให้โดนให้โดนนิ้ว หรือว่าให้โดนปากกาของหมอ เขาก็จะจิ้มแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แบบอย่างเงี้ยนะคะ อันนั้นก็คือเป็นการทดสอบว่าเราอะไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับสมองแน่ๆแหละนะคะ โอเค วันที่สองไปหาคุณหมอ คุณหมอก็ทำเหมือนเดิม นะคะ ก็มีให้เอียงตัวไปมาอะไรแบบนี้นะคะ หมอก็มาถามว่าดีขึ้นหรือเปล่า เราก็บอกว่าเออมันก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะดีขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้หายขาดซะทีเดียว น่าจะเป็นเดือนแล้วแหละ เพราะว่ารอบแรกแบบสองอาทิตย์ใช่ไหม แล้วก็มีเว้นว่างไปแล้วก็กินยาอีกสองอาทิตย์เกือบเดือนแล้วก็ยังไม่หายสักที ไปรอบสองหมอบอกว่าจะปรับลดยาลง แล้วก็กินยาตัว Betahistine ตัวเดียว ก่อนหน้าหมอก็ให้ลางานอยู่บ้านนอนเฉยๆ แต่ว่าจริงๆมันก็คือนอนไม่มันนอนกลางวันไม่หลับนะคะ ก็เลยอ่ะไปกินยา Betahistine อีกสองอาทิตย์นะคะ ก็ กินสามเวลาเลยนะคะ ก็ทำกายภาพทุกวัน เสร็จแล้วมันก็แบบ เอ๊ะ ทำไมมันเป็นเดือนแล้วเดือนกว่าแล้วก็ยังไม่หายสักทีอาถามเพื่อนไปนะคะ มีเพื่อนก็แนะนำคุณหมออีกท่านหนึ่งมาอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะคะ ก็เลยไปหาคุณหมอ แล้วจริงๆช่วงนั้นค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่อยู่ดีๆ มีอาการชาที่หัว คือไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับเรื่องประประจำเดือนชาไปหมดเลย แล้วก็มีอาการแบบหน้าชาด้วยนะคะ หน้าชาแบบไปครึ่งซีกข้างเนี้ยทั้งทั้งข้างเลย ตอนหาหมอรอบที่สองค่ะ มีการอ่าน Google คือพออ่าน Google มากอะเราก็แบบ เอ๊ะ เราเป็นโรคแบบขาดวิตามินหรือเปล่า ไปถามคุณหมอ โรงพยาบาลที่สองว่าขาดวิตามินหรือเปล่า เราจะต้องเช็คพวกค่าวิตามินต่างๆเลยหรือเปล่า หมอบอกมันไม่น่าจะเกี่ยว อาจจะมีการเช็คเลือดละกันว่าเออเลือดเป็นยังไงนะคะ ซึ่งตอนหลังหมอก็โทรมาบอกว่ามันปกติดีทุกอย่างนะคะ ก็เสียเงินค่าตรวจฟรีไป เปลี่ยนโรงพยาบาลและเป็นโรงพยาบาลที่สามนะคะ ที่เราบอกว่ามีอาการชาที่หัว มีอาการชาที่หน้าข้างข้างเดียวนะคะ พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเหมือนตอนแรกเราตั้งใจจะพบหมอที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่อหูคอจมูก น่าจะเกี่ยวกับหูแน่นอนแหละ แต่ว่ามันก็ไม่ชัวร์อีกไงว่าว่ามันจะเกี่ยวกับทางสมองหรือเปล่า เพราะมีอาการชาเกิดขึ้น หมอหูคอจมูกเนี่ยเขาโทรมาบอกว่า อ๋อ คุณต้องไปหาหมอระบบประสาทนะ หมอก็เช็คเหมือนกันเลย เช็ควิธีการเดียวกันนะคะ แล้วหมอก็ถามว่ากินยาอะไรนะคะ เราก็บอกเออ มันไม่หายสักที มันเป็นมาแบบเป็นเดือนแล้ว เปลี่ยนยาให้ หมอก็ถามว่าได้ยาอะไรไปบ้างคราวที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้ามันไม่หายเนี่ยหมอก็ต้องเปลี่ยนยานะคะ เราก็เลยได้ยาตัวใหม่มาค่ะ ชื่อ Merislon สิบสอง มิลลิกรัม ยาตัวนี้เช้ากลางวันเย็น แล้วก็กินตัว Stugeron ใช่ไหมคะ ที่มันเป็นยาที่ทำให้ง่วงนะคะ แก้บ้านหมุน แก้เวียนหัวหัวอะไรพวกนี้เหมือนกัน ก็กินยาตัวเนี้ยก่อนนอนไป ก็กินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ เออ มันดีขึ้น ทำควบคู่ไปกับการกายภาพด้วย ก็มีการสอนนะคะ อย่างเช่น เออคนเป็นโรคเนี้ย ถ้าเกิดจะต้องขึ้นเครื่องบินหรือขึ้นลิฟต์ หาหมากฝรั่งเคี้ยวนะคะ หรือว่าเป็นการหาวก็ได้ หมอก็เช็คว่าเออ มันไม่น่าจะเป็นเกี่ยวกับทางสมองนะ เพราะว่าเขาก็มีการแบบเช็คด้วยการเคาะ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 ประสาทสัมผัสเราโอเคไหมหน้าเราเบี้ยวไหมตรงนั้นน่ะบอกเลยว่ามีความหน้าเบี้ยวนิดๆเพราะว่าเคี้ยวข้าวข้างเดียวนะคะก็เลยอาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้มั้งที่ทำให้แบบหน้าเราไม่เท่ากันนะคะเราก็มโนไปเองว่าเออหน้าเราเบี้ยวเพราะว่าระบบประสาทเรามีปัญหาหรือเปล่าหลังจากทำทุกอย่างแล้วอ่ะอาทิตย์หนึ่งผ่านไปกินยามันเหมือนดีขึ้นนะคะอาทิตย์หนึ่งเราไปหาหมอใหม่หมอบอกโอเคงั้นถ้าดีขึ้นเราจะค่อยๆลดยาสุดท้ายแล้วเราจะต้องเลิกยาให้ได้ที่การเลิกยาค่อยๆลดเนาะไม่ได้ลดทันทีแบบพรวบเดียวเลยรอบแรกอ่ะหมอมีให้กินยาที่เป็น วิตามิน บี ด้วยนะคะมันก็อาจจะทำให้หายช้ากิน Merislon นะคะลดยาจากวันละสามมื้อค่อยๆลดเหลือวันละสองมื้อละกันกินเช้าเม็ดหนึ่งจริงๆกินเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่หมอบอกหมอบอกว่าเวียนหัวเมื่อไหร่ก็กินเมื่อนั้นเช้าเม็ดหนึ่งมื้อเย็นเม็ดหนึ่งส่วนตัว Stugeron เนี่ยก็คือกินมื้อเย็นมื้อเดียวมื้อเย็นก็จะกินสองเม็ดควบคู่กันไปมันก็ทำให้ง่วงง่วงมันก็ทำให้นอนได้นะคะคือช่วงเนี้ยสี่ทุ่มก็คือแบบง่วงตาจะปิดแล้วก่อนอ่ะเป็นคนนอนดึกมากคือบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ทั้งกินเค็มทั้งนอนดึกลักษณะก็คือประมาณสักตีหนึ่งตีสองได้ระหว่างนอนอ่ะตีสามตีสิบนนไปก็หลับหลับตื่นตื่นหลับหลับตื่นตื่นหกโมงเช้าก็ตื่นมาอีกแล้วมันก็เป็นการนอนที่แบบน้อยมากๆสรุปแล้วเราก็เลยลดยานะคะลดยามาได้ประมาณสัก สองสาม วันที่กินวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สองสาม เม็ดตอนหลังก็กินเหลือเม็ดเดียวหมอบอกว่าไอ้ตัวยาที่เป็น Stugeron ให้ลดยาหลังสุดเลยใช้เวลาลดอะค่ะค่อยๆลดมาอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์รวมๆกันแล้วตอนเนี้ยถ้าถามว่ามันดีขึ้นหรือเปล่ามันดีขึ้นประมาณสัก แปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ถ้าเราแบบไม่ได้นอนดึกมากนะคะเราก็จะตาไม่ลายค่ะหรือว่านอนหลับเพียงพอโอเคเรารับได้ไม่น่าจะต้องแบบไป เอ็ม อาร์ ไอ ตอนแรกหมอแบบห่วงว่าเอ๊ะเป็นโรคเกี่ยวกับสมองถ้าเอาให้แน่ชัดเลยต้องเป็น เอ็ม อาร์ ไอ นะคะซึ่ง เอ็ม อาร์ ไอ อ่ะ ถ้าในกรณีที่เราไม่ได้แบบโอ้โห ป่วยหนักมากจนหมอจับ admit เนี่ยเราจะเบิกประกันไม่ได้เพราะว่าเราซื้อตัวแพ็กเกจของประกันค่ะแค่แบบ ตัว โอ พี ดี มันไม่ได้เยอะครอบคลุมขนาด เอ็ม อาร์ ไอ ได้ เอ็ม อาร์ ไอ เนี่ยโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยก็ประมาณสัก สามหมื่น ได้ เอ็ม อาร์ ไอ สมองเอออยากประหยัดเนาะ สามหมื่น ทำไมจะต้องจ่ายขนาดนั้นด้วยว่าเอาไว้ก่อนละกันถ้าเกิดแบบอาการมันดีขึ้นเราเรายังไม่ต้อง เอ็ม อาร์ ไอ ก็ได้ไหมก็เดี๋ยวมาปรับลดอย่างอื่นเอาแต่วันนั้นเป็นต้นมาการควบคุมปริมาณโซเดียมค่อนข้างมากเลยอาหารที่ค่อนข้างคลีนเวลามีอะไรเนี่ยเราเปิดพลิกดูฉลากข้างหลังก่อนเลยนะคะว่าฉลากข้างหลังอะโซเดียมกี่เปอร์เซ็นต์จะดูว่าประมาณสักแบบไม่เกินแบบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะถือว่าแบบโอเคอยู่อาหารหลายอย่างมากเลยที่มันดูเหมือนจะคลีนนะคะแต่ว่าจริงๆโซเดียมอะสูงมากๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูฉลากอาหารดีๆลดการปรุงหรือว่าการจิ้มเมื่อก่อนเป็นคนกินน้ำจิ้มแบบราดอะ น้ำจิ้มเยอะๆไว้ก่อนนะเออคนสมัยก่อนก็พูดถูกเนาะแบบให้เรากินแบบพวกน้ำจิ้มอะไรแบบเนี้ยปริมาณมันโซเดียมมันสูงนะคะให้เรากินน้อยๆให้เราดื่มน้ำเยอะๆวันหนึ่งก็ สองถึงสาม ลิตรเลยก็กินกินไปนอนหลับให้เพียงพอนะคะก็การนอนเนี่ยสำคัญมากที่สุดของที่สุดเลยถ้านอนไม่พอเนี่ยมันจะเป็นแบบบ่อเกิดของโรคมากมายแบบเอ้ยอย่างที่อยู่ดีๆมันก็เป็นโรคขึ้นมาได้สรุปแล้วก็เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะว่าของเราหินปูนหลุดหรือว่าน้ำในหูไม่เท่ากันแต่สุดท้ายแล้วอ่ะเขาก็บอกว่าเออมันก็ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ให้ดีๆให้ไม่แก่ขนาดนั้นไม่ใช่แบบเป็นคนแบบเหมือนคนแก่เลยเป็นคนบ้านหมุนเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการกายภาพกันดีกว่าวิธีกายภาพของที่คุณหมอให้ทำเนี่ยมีวิธีอะไรบ้างวิธีแรกเลยคือให้นั่งตัวตรงนั่งตัวตรงแบบนี้นะ แล้วก็ให้มองขึ้นมองลง ยี่สิบ ครั้งทำช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะทำช้าๆก็ได้นะคะเพราะว่าทำช่วงแรกมันตามันล้ามากๆเหนื่อยอ่ะรู้สึกแบบเหนื่อยมากในการแบบขยับตา มองขึ้นไปข้างบน แล้วก็มองลงมาข้างล่าง อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ถ้านับสองครั้งก็คือสองมองขึ้นไปข้างบน มองลงข้างล่างเป็นสองนะคะ มองขึ้นไปข้างบน มองไปข้างล่างอันเนี้ยนับเป็นสามครั้งนะคะอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยติดกันยี่สิบครั้งเลย อ่ะขยับตานะคะไปทางซ้าย ไปทางขวา ไปทางซ้าย ไปทางขวา ไปทางซ้าย ไปทางขวา ซ้ายขวาเนี่ยนับเป็นหนึ่งต่อมาท่าที่สองค่ะให้มองที่ปลายนิ้วตัวเองนะคะให้ให้นี่อย่างนี้ มองที่ปลายนิ้วตัวเองนะคะแล้วก็ขยับมือเข้ามาใกล้ตัวเองประมาณหนึ่งฟุตนะคะคือตามันจะมีความเหล่อย่างเงี้ยนะ แล้วก็อามองออกไป ให้มองนิ้วตัวเองอยู่นะคะ แล้วก็มองเข้ามาค่ะ ตา ก้มลง วิธีนี้มันจะแบบตึงๆมึนๆหน่อยนะคะทำช้าๆนะ เงยหน้าขึ้น เงยหัว เนี่ยตอนนี้ก็คือเราก็ยังเป็นบ้างแบบพอทำๆแล้วมันก็จะเริ่มแบบมึนๆนะคะนิดหนึ่ง อันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะก้มลง เงยหน้าขึ้น แล้วก็เงยขึ้นไปสุดเลยค่ะ นับเป็นสอง ก้มลง เงยหน้าขึ้น อ่าอันนี้นับเป็นสามทำติดต่อกันไป ยี่สิบ ครั้ง จะบอกว่าวิธีการเนี้ยมันทำให้มึนนะมึนก็จริงแต่พอทำอะทำทุกท่ารวมกันแล้วอะค่ะ มันทำให้หายมึนหัวเลยมึนหัวใช่ไหมเราอยู่หน้านิ่งๆตานิ่งๆคอนิ่งๆอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นไรใช่ไหมคะแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันคือการเหวี่ยงหู ทำปุ๊บอุ้ยมันมันได้ผลอะมันได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็ลองกายภาพดูค่ะ อ่ะวิธีการต่อไปนะคะเมื่อกี้ก้มลงไปแล้วเนาะอีกวิธีการหนึ่งก็คือ หันไปทางซ้าย อันนี้เราจะสังเกตเลยนะคะว่าตึงคอมาก แล้วก็หันหน้าตรง นะคะ หันไปทางขวา อันนี้นับเป็นหนึ่งนะคะ หันหน้าตรงอันนี้แบบลืมตานะ หันไปทางซ้าย หันหน้าตรง หันไปทางขวา ค่ะอันนี้ทำทั้งหมดยี่สิบครั้งเช่นเดียวกันเอียงคอแบบนี้เลย ลืมตานะหนึ่ง แล้วก็ขึ้นตรงแบบนี้ แล้วก็เอียง คือจริงๆมันปวดคอด้วย อ่าแล้วก็ตรง อันนี้คือหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่สองมันจะแบบตึงตรงนี้มากเลยอะเพราะว่าบางทีเราเราจะแบบ พอเราคอแข็งอะพอเราคอตรงเพราะว่าเราไม่อยากเวียนหัวมันก็จะทำให้ คอเราตึงไปด้วยนะคะ นี่อย่างนี้ อ่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะยี่สิบครั้ง เช่นเดียวกัน มันก็เหมือนเป็นการแบบยืดเส้นไปด้วยนะคะก็ทำท่านี้นะคะเป็นการลืมตาทำโอเคค่ะท่าต่อไปนะคะเรา ให้เรานั่งที่เตียงนะคะแล้วก็ให้มันมีพื้นที่แบบด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆ เอียงตัว ลงแบบนี้ค่ะ อึ๊บ ให้หูข้างหนึ่งแนบไปกับตัวเตียงที่นอนของเรานะคะลืมตาด้วยนะคะอยู่สักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราค่อยๆ move ขึ้น move ขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ให้มันหยุดเหวี่ยงแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็อีกข้างหนึ่งค่ะ ฮะ นี่แมวนอนอยู่ เอาเดี๋ยวให้แมวเหยียบไปก่อนโอเค นอนแบบนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นค่ะ ขึ้นนะคะ ค่อยๆ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบ ทำจนกว่ามันจะหยุดเหวี่ยงนะคะ แล้วค่อยล้มไปอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ล้มลงนะคะ มันอาจจะเสียเวลาในการทำกายภาพนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันได้ผลแล้วมันก็ทำให้หายจริงๆนะคะ ทั้งหมดอะเราใช้เวลาประมาณสักบางทีครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงได้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเราอะควรทำเช้าแล้วก็เย็นนะคะ ตื่นมาก็ทำเลย มันอาจจะ เออ มันต้องให้เวลากับตัวเองตรงนี้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือการทำกายภาพนะคะ อาจจะดูเหมือนคนแก่นิดนึงนะ แต่ว่า เราว่ามัน เอ่อ ทำให้หายนะคะ ก็คือโยกไปซ้ายทีนะคะ ตรงแล้วก็ขวาทีหนึ่งนะคะ โดยที่วิธีการเนี้ยทำยี่สิบครั้งนะคะ ก็คือทั้งลูปเลยทั้งรอบ หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะคะ อีกวิธีการหนึ่งค่ะ วิธีการสุดท้ายที่เราใช้นะคะ เขาบอกว่าให้เราอะก้มตัว ลงไปนะคะ ที่หัวเข่านะคะ ก้มแบบนี้นะคะ ก้มไปปุ๊บ ลืมตานะคะ ถ้าเรารู้สึกหยุด เหมือนหายมึนนิดนึงเมื่อไหร่นะคะ ให้เรายกตัวขึ้นมานะคะ ถ้าเกิดเราทำหัวเข่าข้างซ้ายใช่ไหมคะ ให้เรายกตัวขึ้นมาแล้วเอียงหัวไปข้างขวา นะคะ จนกว่าจะหายมึนนะคะ แล้วก็ อ่ะ หัวตั้งตรงแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เราก้มหัวไปแตะหัวเข่าด้านนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอียงหัวไปด้านนี้กัน อ่ะ ก้มลงไปเลยนะคะ ก้มลงไป ให้เราหายมึนนิดนึงนะคะ นี่เราทำเร็วได้เพราะว่าเราอาการดีขึ้นแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดตอนช่วงแรกๆที่ยังมึนหัวอยู่เนี่ยให้เราทำช้าๆนะคะ เพราะว่ามันจะแบบฝืนตัวเองมากเลยแล้วมันจะเหนื่อย ก็คือสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ควรที่จะกายภาพไปทุกๆวันนะคะ จนกว่าจะหายนะคะ ก็ บางคนอ่ะเขาบอกว่าใช้เวลาเนี่ยบางคนก็ใช้เวลาสั้นเป็นอาทิตย์นะคะ แต่ของเราอ่ะสิริรวมแล้วนะคะ ใช้เวลาประมาณสองเดือนได้ ก็เกือบเกือบจะหายเหลืออีกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ที่จะต้องแบบมีความตาลายนิดหน่อยนะคะ แต่มันดีขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คือการกินยานอนไว กินน้ำให้เยอะ ลดเค็ม ลดโซเดียม ถ้าเกิดมันมีอาการมากกว่านี้นะคะ เช่น ปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวนะคะ อันนี้แนะนำให้ไปหาคุณหมอระบบประสาทอาการผิดปกติทางสมองได้ ก็อยากให้ทุกคนค่ะหายจากโรค เอ่อบ้านหมุนนี้นะคะ ก็เพราะว่าเป็นอะทรมานมากแบบสุดๆแล้ว เพราะมันใช้ชีวิตประจำวันแทบจะไม่ได้เลยนะคะ มันก็จะมีความมึนๆอ่องๆ แล้วก็แบบ ใครถามอะไรอะมีความรู้สึกว่าคิดไม่ทันด้วยนะคะ แบบถามอะไรแล้วกว่าจะตอบ response อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นด้วยความฤทธิ์ยาหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ มันก็ทำให้แบบทรมานมากๆเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนค่ะหายจากโรคนี้กันนะคะ ก็เอาวิธีกายภาพวิธีเอ่อเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองไปใช้กัน ยังไงก็ทักมาคุยกันได้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะหายดีนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ โอเค บ๊ายบาย